จอดไหนอ่ะ
จอดแถวๆนี้แหละ รถมาถึงแล้ว เดี๋ยวยังไม่ได้แจกนะคะ
ได้ครับได้ครับสักครู่นะครับ
อ้นต้องเอาหัวรถออกไปด้านนู้นเนาะ
1/1ค่ะ อ่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยว
ห้อง1/2ค่ะ
ขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
คุณครู
ได้ยินชื่อตัวเอง
คุณครูหนุ่ยคุณครูเมย์โชคดี
รางวัลอะไรเนาะนี่จะมีค่า
Not a footprint to be seen. A kingdom of isolation.
บริการอาหารเครื่องดื่มของเราเริ่มบริการแล้วนะคะประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองทุกท่าน
รอเองเลย แจกได้ครับ ตู้อะไร
เซลอะไรครับ
ชมพู
อะไรนะ
ชาเขียว
สีเขียว
ชาเขียว
ชาเขียวโอเคโอเค
น้องเดีย
ไม่รู้
ไปเหรอ
ไป
น้ำอะไรครับ
เอาชาไทย
ชาไทย
นี่
โอเคครับ
เอาน้ำแดง
หยิบหลอดเองเลยนะครับ เอาน้ำอะไรครับ
เอาน้ำแดงสองแก้ว
แก้วนะครับครับได้ครับ เอามาทางนี้เลยค่ะ หยิบด้านหน้านะครับ น้ำอะไรนะครับ
ไหนล่ะไหนล่ะ อนุบาลถูก
แป๊บนึงนะ
อันนี้
หยิบหลอดได้เลยนะครับ
อ๋อ
ชาเย็นหนึ่งครับ ตัวเล็ก เอาน้ำอะไรครับ
สีชมได้เด้อคุณนะ
ไม่เอาเหรอครับเอาน้ำอะไร
สีชมได้ค่ะ
แซ่บแห้งหมู่บ้าน
น้ำเขียว
เห็นไหม
เขียวนี้หรือเขียวนี้ครับ เขียวนี้ใช่ไหม
มาเอาเลยค่ะ
ยังเฮ็ดหลายกระบอกนี่
อ่ะ
อันไหนบอกค่ะแม่
ยังเฮ็ดหลายกระโทษเรียก
แป๊บหนึ่งนะครับ
ตามคิวค่ะ
โอ้น้ำเขียวน้ำเขียวน้ำหยัง
นี่เอาเลย
คุณครูเทเอาจ้า
นี่ครับเทรบกวนเทเลยครับ
อันนี้ก็เกือบเบิดแล้วครับ
ขอน้ำหน่อย
คร
แก้วเบิดก้อันครับนี่
บ รอด้านหน้านะครับ
เดี๋ยวจะให้เป็นขวดเลยนะครับ
สองขวดได้ไหม
ได้ครับแป๊บหนึ่งครับ
แก้วมาหลายอยู่ครับแต่ว่าให้เบิดนะครับ
มีสองอัน
ของเราก็จะมีเลยครับเฮ็ดเป็นขวด
ได้เลยได้เลย
ให้เป็นขวดเลยครับแต่ว่าเอาไปกินกับน้ำแข็งนะครับ
กินกับน้ำแข็งครับโอ้ยขอโทษครับ ไม่มีหรอครับ
แก้วเบิดก่อน
ไม่มีหรอ อันนี้เอาคนนี้ไปกันเลยครับ
น้ำมันนี่กับเบิดแล้วครับ
แก้วเบิร์ดแต่ว่าน้ำยัง
นี่ครับวันนี้ครับกะ มาแจกฟรีนะครับ แจกฟรีวันเด็กโรงเรียน อนุบาลพันทิพย์นะครับโรงเรียนหนองอเด เบิดเกลี้ยงทุกอย่างครับ นี่ครับ วันนี้ก็ แจกอย่างเดียวนะครับนี่ นะครับกันพ่อรถ น้ำมาแจกที่ไทยกะฝาก อุดหนุนกันน้ำนะครับ โอนก็เก็บร้านแล้วครับ เบิดแล้ว สวัสดีครับกลับบ้านนะครับวันนี้